โครงการที่เรียกว่า Young Road Safety Hero นั้นเนี่ยเยาวชนเฝ้าระวังความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนในโรงเรียนสถานศึกษาแล้วก็ชุมชนนั้นเนี่ยเป็นความร่วมมือของทางสสสโดยแผนงานสื่อศิลปวัฒนธรรมสร้างเสริมสุขภาพกับศูนย์วิชาการความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนและสภาสื่อมวลชนแห่งชาตินะครับเราทำงานบนพื้นที่ความเสี่ยงในกลุ่มเสี่ยงที่เป็นกลุ่มหลักๆที่สำคัญก็คือกลุ่มเยาวชนนะครับที่มีสถิติตัวเลขเนี่ยในเรื่องของการบาดเจ็บล้มตายพิการเนี่ยจากอุบัติเหตุการใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์นะครับในกลุ่มเสี่ยง2กลุ่มจังหวัดแรกๆเลยก็คือภาคตะวันออกนะครับก็คือระยองชลบุรีจันทบุรีตราดกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็คือร้อยเอ็ดนะครับขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามเพราะฉะนั้น2กลุ่มนี้ครับเราจะ พยายามเซตโมเดลในการทำงานร่วมกัน3ภาคส่วนครับ1ก็คือภาคส่วนทางด้านเยาวชนจากสถานศึกษาต่างๆไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยนะครับหรือมัธยมศึกษาเชิญชวนน้องๆเซต กันมาเป็นทีมเป็นกลุ่มนะครับเพื่อผลิตสื่อรณรงค์สร้างสรรค์เช่นคลิปสั้นนะครับกิจกรรมรณรงค์ในสถานศึกษาเพื่อสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับโดยให้มีการสำรวจพื้นที่เสี่ยงปฏิทินความเสี่ยงจุดเสี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงของตัวของน้องๆเองนะครับชุมชนรอบข้างสถานศึกษาทั้งตัวเขาเองแล้วก็เพื่อนแล้วก็สภาพแวดล้อมที่เสี่ยงนั้นเนี่ยถ่ายเป็นคลิปสั้นสารคดีสั้นนะครับจะหาวิธีการเล่าเรื่องยังไงให้คนกลุ่ม Gen Z หรือเยาวชนด้วยกันสนใจ ขณะเดียวกันจะมีกิจกรรมเสริมอะไรนอกเหนือจากคลิปนี้ ในกลุ่มที่2ครับที่เราจะทำงานร่วมด้วยก็คือเยาวชนจะได้ทำงานร่วมกับสื่อมวลชนท้องถิ่นนะครับเราร่วมกับสภาสื่อมวลชนแห่งชาติเนี่ยดึงเอา สมาชิกสภาสื่อมวลชนแห่งชาติสื่อมวลชนท้องถิ่นเนี่ยอย่างเช่นภาคอีสานเนี่ยกลุ่มอีสานบีสนะครับเข้ามาทำงานร่วมกับน้องๆเยาวชนในสถานศึกษา4จังหวัดนี้นะครับเพื่อเรียกว่าเป็นแนวทางในการเผยแพร่และพัฒนาศักยภาพขณะเดียวกันครับเรามีภาควิชาการศูนย์วิชาการความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนจะทำยังไงในเชิงนโยบายในการขับเคลื่อนทำให้มาตรการต่างๆเข้มข้นขึ้น การเฝ้าระวังลดสถิติอุบัติเหตุบาดเจ็บล้มตายเสียชีวิตนะครับจากอุบัติเหตุการใช้รถใช้ถนนและทำให้เยาวชนเกิดเป็นเครือข่ายในการทำงาน โปรเจกต์นี้ครับเรามองในระยะยาวอย่างน้อย3ปีเพราะฉะนั้นเชิญชวนครับว่าสิ่งที่เรากำลังออกแบบนี้ครับอยากได้ความร่วมไม้ร่วมมือความสนใจจากเยาวชนในสถานศึกษาต่างๆนะครับมารอบนี้ไม่ทันเดี๋ยวมารอบหน้าเราจะเปิดรับเรื่อยๆแล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมเรื่อยๆแล้วหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าจะได้รับการตอบรับจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องและเราหวังอย่างยิ่งว่าสถิติตัวเลขที่ภาคตะวันออกหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นเนี่ยจะลดลงในเรื่องของอุบัติเหตุมากขึ้นครับด้วยความขอบคุณครับ